เตรียมตัวแล้วค่ะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเล่นไปพร้อมกันเลยนะคะ ไป ไปเลย ไป เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะคะ ทุกคนจะได้เห็นทุกอนูของเก๋เลยคราวนี้นะคะ เพราะมันชัดมาก ชัดมากหลายล้านพิกเซลมากกล้องนี้ ชัดเกินหรือเปล่าไม่รู้นะ ชัดเกินไปบางทีก็ไม่ดี <laughs> มันไม่มีโหมด beauty หรอ กล้องไม่มีโหมด beauty หรอทุกคน อ้าวมาเลยเร็ว วู้ไป ไป อ้าวไป หนึ่งนาที หนึ่งนาทีไม่มี header อะไรเลยแล้วนะคะโล้นหมดเลยข้างบนนี่โล้นมากนะคะ อ้าวไป มา เร็ว เร็วไปเร็วสู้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 สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วยนะคะ มาแล้วเร็ว